สวัสดีครับจากช่อง Minimal Review ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวพัดลม Ulanzi นะครับที่ผมได้ทำตัวคลิปวิดีโอการใช้งานแกะกล่อง unbox ไปก่อนหน้านะครับตัวพัดลมตัวนี้นะครับที่ผมได้ทำการรีวิวไปก่อนหน้านะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงข้อดีและก็ข้อเสียนะครับที่เกิดขึ้นสำหรับพัดลมตัวนี้นะครับก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณร้าน SNP Market นะครับร้าน SNP Market เนี่ยเป็นร้านรับซื้อกล้องมือสองนะครับใครที่ต้องการหากล้องมือสองเนี่ยสามารถติดต่อทางร้าน SNP Market เข้าไปได้นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณร้าน OneShot Camera นะครับเป็นร้านที่จำหน่ายอุปกรณ์เสริมต่างๆของตัวกล้องและเลนส์นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟขาตั้งกล้องกระจกกันรอยต่างๆของตัวกล้องนะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่ร้าน OneShot Camera นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Review ด้วยนะก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมไล่ตั้งแต่ข้อดีก่อนนะครับข้อดีอ่ะเพื่อนๆอาจจะเห็นตั้งแต่คลิปก่อนหน้าแล้วนะครับว่าพัดลมตัวนี้มันช่วยระบายความร้อนของกล้องได้ดีขึ้นมากๆเวลาที่เราเอาไปติดตั้งใช้งานเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะระบายความร้อนจากกล้องที่ไม่เคยลากยาวได้ถึงชั่วโมงนะครับกลับกลายเป็นว่าสามารถถ่ายต่อเนื่องได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับโดยที่ไม่เกิดความร้อนเกิดขึ้นนะครับจากที่ผมได้ลอง test กับกล้อง Sony zv-e one ในคลิปก่อนหน้าไปนะครับก่อนที่จะติดพัดลมเนี่ยมันอยู่ได้ประมาณ สี่สิบ กว่านาที ห้าสิบ นาทีนะครับหลังติดพัดลมไปแล้วนะครับก็อยู่ได้ สอง ชั่วโมงก็ยังไม่เกิดความร้อนเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยมันมีแบตเตอรี่ในตัวสามารถที่จะชาร์จไฟแล้วก็ใช้งานได้นะครับหรือว่าจะชาร์จไปใช้ไปก็ได้นะครับส่วนข้อเสียหลักๆนะครับก็จะมีแค่ข้อเดียวเลยสำหรับตัวตัวนี้นะครับพัดลมตัวตัวนี้มันจะมีสุญญากาศที่ให้มานะครับสำหรับด้านหลังตรงนี้จะไม่เกี่ยวนะครับอันนี้เป็นผมทำเพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตอนหลังนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าบริเวณที่เขาให้มาเนี่ยเป็นสุญญากาศมีทั้งหมด หก จุดนะครับที่ให้มาซึ่งพอเวลาเราใช้เป็นนานๆนะครับตัวเนี้ยหลังจากติดตั้งไปประมาณสักพักหนึ่งครับพอคลิปวิดีโอมันถ่ายไปแล้วเครื่องมันเกิดความร้อนเนี่ยตรงบริเวณที่วัดความร้อนเกิดขึ้นนะครับตรงเนี้ยมันก็จะแจ้งว่าความร้อนอยู่ที่กี่องศานะครับพอมันร้อนมากๆอ่ะตรงเนี้ยมันเอาไม่อยู่พอมันร้อนมากๆนะครับมันก็จะหลุดแบบในคลิปวิดีโอที่ผมให้ดูตอนนี้นะครับก็คือพอสักพักหนึ่งอ่ะมันก็จะหลุดลงมาทำให้เวลาที่เราถ่ายนานๆนะครับไอ้ตัวเนี้ยจะเอาไม่อยู่ซึ่งถ้าเวลาที่เราไปถ่ายกลางแจ้งหรือว่าเวลาที่ร้อนจัดๆเนี่ยมันจะดูดไม่อยู่นะครับสำหรับตัวสุญญากาศตัวเนี้ยมันเลยเป็นเหตุที่ว่าผมจำเป็นที่จะต้องติดตัวตีนตุ๊กแกเพิ่มนะครับโดยที่เพื่อนๆสามารถไปหาซื้อตัวนี้กันมาได้นะครับเป็นตีนตุ๊กแกที่เป็น สาม เอ็ม นะครับจะมีกาวที่ค่อนข้างดีแล้วก็ไม่ทิ้งคราบกาวนะครับมันจะมีฝั่งหนึ่งที่เป็นตะข่ายแล้วก็ฝั่งหนึ่งที่เป็นผ้าๆนะครับเอาไว้ติดกันเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอามา modify ติดบนหน้าจอกล้องนะครับแล้วก็เอามาติดตรงพัดลมนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวพัดลมเนี่ยติดอยู่ได้แบบทนทานนะครับแต่มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าเราเอาไปติดหลังจอกล้องแบบบริเวณตรงนี้นะหลังจอกล้องถ้าเราเอาไปติดแล้วนะครับเวลาที่เราปิดกล้องเนี่ยมันจะปิดได้แบบไม่สนิทนะครับมันจะนูนๆซึ่งอันเนี้ยเราก็ต้องแลกนะครับว่าการที่จะให้พัดลมติดอยู่บนตัวกล้องแบบทนทานเนี่ยมันก็ต้องหาวิธีที่ทำให้มันติดได้โดยที่เราแบบประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยแต่ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากแนะนำนะครับสามารถที่จะแนะนำเข้ามาได้นะครับใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยเดี๋ยวผมจะลองเอาไปปรับใช้แล้วก็เผื่อมีอะไรดีๆเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันเพิ่มเติมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในคลิปคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียข้อเดียวที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับตัวพัดลม Ulanzi ตัวนี้นะครับที่เป็นตัวพัดลมระบายความร้อนสำหรับกล้องนะครับเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับว่าพัดลมตัวนี้มันจะช่วยให้เพื่อนๆทำงานได้ดีมากขึ้นนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามช่อง Minimal Review ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ